คลองจินดาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นคลองขุดสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ปากคลองเป็นแม่น้ำท่าจีน อยู่ด้านเหนือ และขนานกับคลองดำเนินสะดวกในแนวตะวันตกตะวันออก แต่สั้นกว่าเพียง สิบสี่ กิโลเมตรก็ตัน เพราะชนกับถนนสายพระประโทน บ้านแพ้ว แต่มีคลองเชื่อมคลองดำเนินสะดวกในแนวเหนือใต้ ได้แก่ คลองเจ็ดริ้ว คลองเขื่อนขัน และคลองตาปลั่ง ลักษณะของคลองจินดาที่คดเคี้ยว เปรียบเสมือนกระดูกสันหลัง ที่คอยส่งน้ำ กระจายน้ำไปตามคลองย่อย คลองสาขาต่างๆ ที่มีมากมาย คล้ายเป็นโครงกระดูกที่หล่อเลี้ยงประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถประกอบอาชีพเกษตรกร สร้างผลผลิต สร้างรายได้ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต่อมา คลองจินดา ประสบปัญหาน้ำเค็มที่เกิดจากน้ำทะเลหนุน บริเวณปากแม่น้ำท่าจีน ด้านท้ายน้ำ และเกิดจากการทำเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมในพื้นที่บริเวณด้านเหนือน้ำ ซึ่งปัญหาน้ำเค็มเข้าคลอง ส่งผลกระทบต่อสวนผลไม้ สวนกล้วยไม้ของเกษตรกร ทำให้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
ก่อนที่จะมีประตูน้ำปากคลองจินดาแห่งนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนเวลาน้ำเค็มเข้ามาหรือลุกล้ำเข้ามาในในช่วงฤดูแล้งนะครับ เกษตรกรในคลองจินดาจะได้รับผลกระทบในวงกว้าง เพราะว่าเป็นพื้นที่เกษตรล้วนๆด้านในคลองจินดาครับผม สมัยก่อนเนี่ยการสื่อสารการอะไรมันก็ยังไม่ค่อยจะทันสมัยเหมือนสมัยนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยู่กันไปแต่ความเดือดร้อนมีไม่มีอย่างมากมายเลยครับ เพราะว่าไม้เนี่ยบางทีเป็นไม้ที่อ่อนแอแล้วมีผลกระทบกับไม่สามารถรับน้ำเค็มได้อย่างเงี้ยก็มีอันเน่าเสียหรือว่าเสียหายทางพืชผลทางการเกษตรครับผม
ที่ผ่านมากรมชลประทานได้เตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำเค็มในทุกๆปี โดยได้ทำการประเมินสถานการณ์น้ำเค็มก่อนเข้าช่วงฤดูแล้ง คำนวณความเป็นไปได้จากปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ใน หก เขื่อนหลักแล้วจัดสรรน้ำตามความเหมาะสมทั้งด้านอุปโภค บริโภค รักษาระบบนิเวศการเกษตร และอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองจินดาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อใช้การป้องกันน้ำเค็ม และบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับพื้นที่การเกษตรในเขตอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ไร่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน
ทางกรมชลประทานเราเนี่ยอนุมัติงบประมาณนะครับในการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองจินดานะครับส่วนหนึ่งนะครับก็คือช่วยเหลือเกษตรกรนะครับทั้งกลุ่มเกษตรกรกล้วยไม้ แล้วก็ทั้งกลุ่มของพืชผลพืชสวนทั่วไปนะครับผลที่ได้รับนะครับก็คือหลังจากที่มีการก่อสร้างประตูน้ำแล้วเนี่ยปัญหาน้ำเค็มเนี่ยก็ได้ลดลง แล้วก็ในส่วนของประตูน้ำเองเนี่ยสามารถนะครับที่จะควบคุมนะครับบริหารจัดการน้ำทั้งในเรื่องของน้ำหลากน้ำแล้งนะครับในในพื้นที่ในฤดูแล้งเนี่ยยังเป็นการเก็บกักน้ำได้นะครับแล้วก็ในฤดูน้ำหลากเนี่ยสามารถป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ได้นะครับ
ในฐานะเกษตรกรผู้ใช้น้ำในคลองจินดานะครับมีส่วนร่วมกับกรมชลประทานการดำเนินการบริหารจัดการน้ำเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีน้ำขึ้นน้ำลงเพราะฉะนั้นน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันจะมีทั้งกลางวันและกลางคืนเจ้าหน้าที่ของกรมชลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำปฏิบัติหน้าที่ในเวลาราชการได้เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยน้ำที่จะต้องเปิดเข้าคลองจินดาเป็นเวลาดึกดื่นค่ำคืนยังไงเนี่ยก็ที่ของกรมชลเนี่ยก็มาดำเนินการให้ประตูน้ำเนี่ยมีประโยชน์กับเกษตรกรในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่ที่ใช้น้ำซึ่งใน หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่เนี่ยเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชได้หลากหลายนะครับมีทั้งพืชผักผลไม้ล้มลุกและอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยไม้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากคลองจินดานะครับเพื่อบริหารจัดการน้ำจืดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่เนี่ยได้ใช้น้ำจืดอย่างมีประสิทธิภาพได้ประโยชน์สูงสุดประตูน้ำเนี่ยสมมุติน้ำขึ้นมาเราก็จะเปิดน้ำเข้านะครับสมมุติว่าน้ำเค็มมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเข้าได้กักเก็บน้ำได้ทันท่วงทีก่อนที่น้ำเค็มจะขึ้นมา
ปัญหาน้ำเค็มรุกพื้นที่การเกษตร สร้างผลกระทบกับชาวบ้าน และเกษตรกรในพื้นที่คลองจินดาอย่างมากมาย กรมชลประทาน เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้มีแผนบริหารจัดการน้ำ เพื่อวางแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะยาว เพื่อให้คลองจินดา เป็นคลองที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้าน ได้อย่างยั่งยืนสืบไป